ตามการเคลื่อนที่ของ เว็บอย่างเดียวนะครับ ยิงได้ยิงแล้วครับ ไม่ต้องจับแล้วครับระดับนี้ อันนี้เกมรับครับ รับบอลเสร็จ เป็นเกมรุกครับ ตอนนี้คือลองกิวรุ่งเรืองครับ ลองกิวรุ่งเรืองหมายเลข11เปิดเข้าไป